สวัสดีครับ วันนี้ผมบอกเบอร์โทรก่อนเลย เพราะไม่งั้นในคลิปก็จะมาถามเบอร์โทรอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ผมเบียร์กันเอง ศูนย์ หก สอง แปด เก้า เจ็ด เก้า ห้า สี่ เก้า อยู่อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี ถ้าไม่รู้พิมพ์ใน Google เบียร์กันเอง สถานที่มีชัดเจนนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมฝากช่อง YouTube ของผมหน่อย ช่อง YouTube จะเข้าไปจะได้สาระความรู้ มันมีเกี่ยวกับการสอนทำอะไรต่างๆนะครับ ช่วงหลังผมยังไม่ค่อยได้ทำเข้าไป เพราะว่ามันมีปัญหาจากคอมเมนต์อะไรต่างๆ ที่มันรำคาญใจผม ประมาณอย่างนั้น แต่ตอนนี้ผมเริ่มให้ลูกน้องเริ่มอัดคลิปใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าจากการที่โพสต์ไปกระแสตอบรับดีมากนะครับ ทาง Facebook ดีมาก แต่ทีนี้ทาง YouTube เขาไม่รู้จักผม เขามันมีแต่การเสียดสีผมไม่ชอบ แค่นั้นเองครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกว่า เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ จากที่ผมโพสต์คลิปไปรถเข้ามาประมาณ สี่ห้า คัน หก คันได้นะครับ คันหนักๆก็มี คันทำไม่เยอะก็มี แต่เดี๋ยวต้องดูอาการเป็นอาการไปนะครับ แต่ผมจะบอกงี้รถทุกคันนะครับ ที่ส่งเข้ามาที่นี่นะครับ รถทุกคันที่ส่งเข้ามาที่นี่ ถ้าสมมุติว่ามาทำเรื่องเครื่องหรือปั๊มไฮดรอลิก แล้วผมทำงานไปอย่างอื่นมันเสีย เช่นทำระบบปั๊มไฮดรอลิก แต่เวลาผมลองอ่ะมันต้องขัดนู่นขัดนี่ไม่ให้มันเดิน หรือเดินแรงๆ แล้วตัวเดินเสือกพัง พูดตรงๆเลยตัวเดินมาเสือกพัง อันนี้ทางเจ้าของต้องรับผิดชอบนะครับ
แจ้งร้านยา
ทางเจ้าของต้องรับผิดชอบนะครับ ในในทางอู่ไม่ได้รับผิดชอบ ค่าของค่าแรงคิดตามจริงครับ ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ก็คือผมไม่มีส่วนรับผิดชอบในส่วนตรงนั้น เช่น ลองลองรถอยู่ ซีลกระบอกแตก ปี๊ด เจ้าของก็ต้องเจียจ่ายตังค์นะครับ จ่ายตังค่าซ่อม เพราะว่าผมรถมันสามารถพังได้ตลอดเวลา คนที่เล่นรถเขารู้นะครับ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่าถ้าเสียเนื่องจากการทดลอง ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมไม่เกี่ยว ซ่อมเครื่องแม่งตัวเดินเสือกพัง เฮ้ย ตอนเอามาทำไมตัวเดิมยังดีอยู่ ของพวกนี้มันไม่ฟ้องครับ เขาเล่นรถจะรู้มันไม่ฟ้อง มันนึกจะพังก็พัง นอกจากมันจะมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก ผมจะต้องแจ้งเจ้าของแล้ว แต่คนที่ส่งรถมาผมยังไม่ได้แกะทำอะไร ยกเว้นคันยันมาเดี๋ยวก็จะลองเทสวันนี้นะครับ เอาให้เข้าใจตรงกัน มันจะมีรถอยู่ที่แคมป์อีก ซื้อเครื่องมาแล้วว่าเอาเครื่องมาวางแล้ว เตรียมวางแต่ว่ารถตัวนั้นรถมันหนักเดี๋ยวต้องยกรถมานี่ถึงจะทำง่ายนะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งคุณปู่นู่นเอามานานแล้ว จนลืมแล้วว่าเจ้าของเป็นใครนะครับงบในการซ่อมประมาณ สองหมื่น ให้ทำเข้ามาพวกคันชักอะไรระบบต่างๆไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเพราะรถมันค่อนข้างโทรมเลย นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรตัวนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหม ตัวนี้ก็เสร็จแล้วเหลือทำประตูให้เขาแล้วก็เก็บสีนิดหน่อยก็จบแล้วตัวนี้รอ ซีลหัวใจสั่งผลิตนะครับ คันส้มก็เสร็จแล้วนะครับก็เหลือมีตัวนี้ตัวนี้ก็เครื่องเดี๋ยวต้องยกลงมาเพราะว่ามันมีอาการอ่าเดี๋ยวเอาต้องเอาปั๊มกับหัวฉีดไปเช็คก่อนนะครับเพราะมีอาการไม่สู้อีกแล้ว เราก็ต้องปั๊มจนจบครับแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บเอาไปเทสเก็บทำสี อันนี้ก็มาด้วยเครื่องมีแต่ซากเดี๋ยวจะวางเครื่องใหม่ใส่เซตระบบไฮดรอลิกด้วยนะครับ กันเองแบ็คโฮเล็กผมเบียร์กันเองเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง แปด เก้า เจ็ด เก้า ห้า สี่ เก้า ฟังให้จบคลิปฟังให้จบคลิปจะได้เข้าใจหลายๆอย่างจะได้มาต้องมาถามว่าเบอร์โทรอะไรอยู่ตรงไหนนะครับผมอยู่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี พิมพ์ใน Google เบียร์ไม่ต้องเว้นวรรคเบียร์กันเองภาษาไทยจบเลยแล้วรู้ทุกอย่าง ผมเบียร์กันเองขอบคุณมากครับ